ไงโบ๊ท
ครับพ่อ
ส่งไปให้เขายังอ่ะ
ไม่อะพ่อ เขาไม่สนบนหรอก เขาเป็นถึงดาวคณะเลยนะ
โน่นดูโน่นแม่แกเป็นดาวมหาวิทยาลัยเลยนะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เพลงเนี้ย ส่งเลย ไม่งั้น
รู้ว่า
พ่อส่งเองนะ
เฮ้ยพ่ออะ
เหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง
ป๊อตอ่ะ กล้าๆหน่อยดิ
ยังไงจะขอลองดูสักที
เฮ้ย
เชื่อมความรู้สึกถึงกันได้ไม่ว่าไกลแค่ไหน dtac สามจี ขยายสัญญาณครอบคลุมทั่วประเทศ ภายใต้สัญญาณใหม่วันนี้